ปี้
อย่างเจ้า
พี่สาวจกเอาสตางค์น้องในกระเป๋าออกไปกะ
เมื่อใด
สตางค์น้องหายไป50 บาทน้องไปซื้อกาแฟกี้ มันมี
50 บาทเมื่อใด
แบงค์50น้องมีใบหนึ่งในกระเป๋าตังค์นะแต่ว่าหวยก็โอนเอาแต่ว่าปี้แต่ว่าเพราะว่าน้องอยู่กับปี้ตลอดปี้ต้องจกสตางค์น้องไป50
เออ ไปว่าไปเลยล่าพี่ไปจกเมื่อใดกระเป๋าอยู่ที่น้องติดตัวน้องตลอดแล้วแต่คืนเหรออ๋อ อู้อย่างกับไอ้น้องนั้นยุบยับยุบยับนะ
อ๋อไอ้น้องที่มากับแม่มันคืนอ๋อ
แล้วเอาสตางค์ให้มันก่อน
เอาเฮือกะ เรื่องสตางค์เอาเฮือนี่เหมือนกันเปิ้นกะหันมันกำใบร้อยมามันเตียวมาพี่โอเดสผมขอสตางค์ซาวอยากแล้วน้อง
น้องก่อฮื้อมัน
เอาใบ50เพื่อมันไปมันยังมาทอนน้องอ่ะ
เฮ้ เปิ้นขอสตางค์ซาว
ซาวบาท
น้องก่อฮื้อมันสั่น50
เจ้าต้องทอนให้น้อง30กะ
แล้วน้องยังบูกับมันว่าทอนให้พี่ตัวเนิ่นยังบู
กับปี้ยังมาตวงน้องปี้ไปกับน้อง
ไม่ได้ยินเสียงดนตรีก็ดังอีล่าพี่ไปได้ยินใหญ่
ใจว่าบัน้องนี่ยังมาฮื้อน้อง30 บาทหรอ
แต่น้องยังบอกมันเอาทอนมา30มันยังบ้าน้องยังบอก
เมื่อเพราะน้องมาได้บอกทอน
เอาฮื้อเปิ้ล 50
บอกว่า พี่โอเดสครับมีสัก20
อ๋อ
บาทก่อน
อวดมีสตางค์
ผมบาจ่ายผมขอสตังค์20 บาทอยาก
ก็ขอ3 บาทแล้วยังฮื้อเปิ้ล50เอาฮื้อเปิ้ลให้อย่าง50
ก็นึกว่าเขาจะทอนมือหนู30
แล้วน้องยังมาถามมันทอนฮื้อพี่ตัวได้ก่อพี่มีแบงค์50ยังอู้กำมันก็ยังมาเซาะแลกกันหมดนั้นเซาะแลกกะใครมีตังแบงค์ย่อยป้องอย่าขอแลกน้อยล้ออย่า
พี่ว่าวันหลังเราไปซื้อครัว เจ้าเราไปซื้อครัวร้านการ้านพี่ทองเนี่ยซื้อไป20 บาทเขาเอาไป50เพื่อไปยังทอน30และไอ้น้องแต่คืนยังมาทอน
ก็น้องยังบอกมันพี่บอกมีใบซาวทอนให้พี่30ก็น้องเอา50เปิ้ลน้องบอกปากมันไม่ใช่ความผิดของน้องนะหรอมันเป็นความผิดของน้องหรอ
แล้วพี่ยังมาตักน้องอ่ะ
ไปตักที่อย่างเสียงมันดังกับว่ามันนี่อย่างจึงอย่างนั้นเอาสตางค์ให้เปิ้ล
พี่ แต่หันไม่น้องว่าน้องเอาไป50ยืนเฮ้อ
หันละ
แล้วยังมาทอนหนูอ่ะ
หูนะให้เป็นแบงค์50นะ
แล้วยังมาทอนหนู
ก็น้องยังบอกมันน้องทอนพี่เนอะเนอะอย่า
ประเดี๋ยวนี้อ๋อประเดี๋ยวนี้เหมือนน้องนั้นผิดดอก
น้องกับพีทอ่ะน้องบอกไปเซาะแลกไปเคาน์เตอร์กันได้หรอ
น้องผิดอย่างใดอ่ะ
ขอตังแลกนะ
น้องเป็นคนฮื้อสตังค์แล้วน้องต้องเป็นคนผิดอีก
ก็น้องเอาสตางค์ให้มัน
มันขอซาวบาน
ก็มันขอ3 บาทแล้วน้องเอาไปให้มัน50อย่างน้องยังให้3 บาทอ๋อ
แล้วพี่นะผิดพี่ยังมาตวงน้องอ่ะ
ยังมือ3 บาท จะไปตวงอย่างไรก็หานมึงอยู่ไล่ปุ้นสั่งย่างกันแล้วมึงบอกมันเอาไปเอาเซาะตังทอนนะถ้ามีตังทอนเดี๋ยวพี่ไปเซาะแลกเดี๋ยวพี่เอามือแลกเคาน์เตอร์ก็ได้เซาะถามโต๊ะข้างๆก็ได้ไผ่มีใบซาวป้อง
แล้วเหมือนน้องนี่ยังมาทอนเปิ้ล
ก็มันมีใบร้อนแล้วมันจะเอาข้าตังใบซาวน้องนี่อย่างอ๋อ
มันบอกมันจะจ่ายค่าอย่างหู120ผมขอ20 บาทครับปี้กระจกขึ้นไป50เพื่อยังมาทอนน้องอ๋อ
ก็เปิ้ลขอ20 บาทมันเป็นตั้งมึงกับมึงผิดอีล่า
แล้วปี้มาตัวปี้อยู่แม่น้องให้ปี้ยังมาตวงน้องละคืน
มึงยังบอกตังที่ โอ้กูไม่ได้ยินกูหันมาชุบตับสุดแท้อย่างกับบอกหูจกสตางค์กันเพราะนี่อย่างไงยืมสตางค์กันกะขอสตางค์กะอย่างก็เปิ้ลขอ20 บาทเอาใบ50ไปให้เปิ้ล
สรุปแล้วบันน้องนั้นผิด
มึงผิดมึงเปิ้ลขอ20 บาทมึงยังบอกฮื้อซาวมึงเอาใบ50เพื่อเปิ้ลเพื่อ เพื่อ
คนฮื้อต้องบอกพิษกะปี้
ก็มึงยังมาบอกว่าทอนให้ปี้30อ๋อ เพราะว่าขอ20 บาทเนี่ยอ๋องั้นทอนมาให้ปี้30ปี้มีใบ50ยังบ้า
มันขอ20 บาทแล้วมันเอาไปถึง50อ๋อ
ก็มึงเอาแบงค์50เพื่อเปิ้ลมึงยังบอกอู้อ๋อมึงยังบอกอู้
ต้องทอนต้องทอนต้องทอน
มึง บาทอนมึงเอาแบงค์50เพื่อเปิ้ลมึงต้องบอกปี้บ่มีใบซาวเอาใบ50เพื่อน้องต้องมาทอนปี้30เนอะมึงยังบอก
แล้วมันน้องตะคือเป็นไผ
ว่าหูมึงคบกันที่ไหนไปหูจักจะได้
ก็มายกยังรู้จักพี่อ๋อมาถ่ายรูปตัวสวัสดีครับพี่โอเดสสวัสดีครับพี่สาวพัน
อันนั้นนะขั้นตอนแรกขั้นตอนต่อมามึงเอาสตางค์มามึงเอา 50
และยังรู้จักชื่อพี่พี่ต้องรู้จักกัน
ไปหูไผ่มาถ่ายรูปเป็นแสนคนพูดต่อวันอ่ะ
อ่ะเพื่อยังห้องชื่อหกถูกอ๋อ
ก็หูจักกับเปิ้ลหูจักเอาไปสา2,000เนี่ยเฮ้ย
แล้วพี่ยังมาตวงตอนน้องมาไม่ได้มึงไม่ได้ตังทอน
อ่ะมึงมาได้ตังค์ทองมึงยังมาตวงมึงเป็นคนจกสตางค์แล้วหลังจากนั้นพี่ก็บอกหูอ่ะอย่างแล้วไปมาถามสตางค์น้องไม่อย่าง 50ก็เป็นไผ่อ่ะมึงต้องหามึงหูอยู่แก่ใจมึงกับน้องน่ะ
แล้วมาน้องนั่นเป็นไผ่ บัดเดี๋ยวนี้มาน้องนั่นผิดบ่แบบบัด
มึงน่ะผิดเอาสตางค์ให้เปิ้ล50มึงยังบอกว่าปี้บะหมี่ใบซาวทอนให้ปี้30มึงยังบอกอู้อ๋อ มึงยังบอกอู้
แล้วน้องเพิ่นเอาแค่20 บาทน่ะเพิ่นเอาไปถึง50 อ่ะ
ก็ 20 บาทกับมันบอกว่ามันเอา20 บาทกับมึงเอาแบงค์50เพิ่งมันเนี่ยอย่างอ๋อ
แล้วยังมาทอนน้องอ๋อ
แล้วมึงยังมาถามเอาสตางค์ทอนอ๋อ
แล้วพี่ยังมาตวงน้อง
ปี้มึงยังบอกปี้มันเอาแบงค์50ไปปุ้นแล้วห้องมันเอามาทอนมึงยังบอกปี้อ๋อ
บัดน้องน่ะผิดบัดน้องน่ะผิด
มึงนะผิดเปิ้ลขอ20 บาทเอาแบงค์50เพื่อเปิ้ลอวดร่ำอวดรวย
บัดได้อวนล่ำอวนรวยก็ขอ20 บาทมันเหมือนมีใบซาว
ก็เปิ้ลขอ20 บาท
แล้วน้องมีใบซาว
ก็เอาไป50เพื่อมันก็ขอตังค์ทอนแหละ
แล้วเนี่ยบัดน้องนี่ยังมาทอนเปิ้ล
อ่ะถ้าแม่ค้าบัตรทอนมึงไม่บอกแม่ค้าก่อน